สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวกบไสไม้นะครับของคลินตัน รุ่น FER-CI1100 นะครับ ก็กำลังไฟจะอยู่ 750 วัตต์ก็เหมาะสำหรับช่างสายงานไม้นะครับไม่ควรพลาดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันนะครับ ก็อุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับคู่มือ1ชุดแล้วก็แปรงถ่านสำรองนะครับ แล้วก็ตัวตั้งใบนะครับ แล้วก็บังใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวรับใบนะครับแล้วก็ประแจขันเปลี่ยนถอดใบครับ เราจะมาดูที่การปรับกินหน้าไม้นะครับถ้าหน้าไม้ไม่เรียบแล้วก็เริ่มจาก น้อยๆก่อนนะครับค่อยปรับกินลึกนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็จะเห็นได้เลยนะครับหน้าไม้ตอนนี้เรียบเลยนะครับ เมื่อลูกค้าไม่มีความชำนาญนะครับก็ใส่บังใบก็ได้นะครับ รุ่นนี้ก็สามารถลบเหลี่ยมลบมุมได้ด้วยนะครับก็คือเอาตัวนี้ ลงไปที่หน้าไม้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ก็จะเห็นจากไม้เหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับก็สามารถลบเหลี่ยมลบคมแบบนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกของการประกอบบังใบนะครับก็คือคลายน็อตล็อกตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวน็อตล็อกบังใบนะครับ แล้วเราก็ทำการใส่บังใบได้เลยครับ แล้วก็ทำการล็อกให้แน่นครับ ประโยชน์ของบังใบนะครับก็คือจะบังคับชิ้นงานให้กินได้เรียบเสมอกันนะครับ หงายขึ้นมานะครับก็คลายน็อตตัวล็อกออกสามารถดึงออกได้เลยครับ วิธีการถอดใบมีดมารับครับในกรณีใบมีดไม่คมนะครับก็คลายน็อต3ตัวนี้ วิธีการถอดใบมีดมารับนะครับก็คือถอด น็อตล็อกขาใบมีดออกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการใส่นะฮะตัวรับใบมีด ก็ปรับให้ได้ฉากนะครับแล้วก็ทำการรับกับหินลับมีดได้เลยนะครับ นะ เมื่อรับใบมีดได้แล้วนะครับแล้วก็เอามาใส่ตัวตั้งใบมีดให้ที่เรามีให้นะครับนะฮะ ก็คลายน็อตนี้ให้หลวมก่อนนะครับแล้วก็ดันตัวล็อกขาใบมีดเข้าไปครับ แล้วก็ทำการขันน็อตให้แน่นครับ นะ แล้วก็เอามาใส่กับตัวเครื่องได้เลยนะครับ ก็จะใส่ให้ตรงล็อกเลยฮะ แล้วก็ใส่ฝาประกบ ทำการขันน็อตทั้ง3ตัวให้แน่นนะครับ ประโยชน์ของการตั้งใบมีดรับใบมีดนะครับคือถ้าตั้งใบมีดได้ตรงก็ เราก็ปรับผิวไม้ให้ได้ตรงครับให้ได้เรียบตามที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้เป็นไอเทมที่ช่างไม้ควรมีนะครับสามารถลบเหลี่ยมลบคมใส่ไม้ให้เรียบได้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เลือกซื้อสินค้าจากคลินตันได้เลยวันนี้บนเว็บไซต์ www.clinton.co.th หรือแอดไลน์ @clintonhardware เพื่อปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจากเราค่ะ